มิงมิงมาแล้วจ้า
อ่ะ
พี่อันนี้ไข่อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ๆนี่ไข่อะไรอ่ะ
ทำไมมันอยู่ข้างในอ่ะ นี่มันไข่อะไรอ่ะ ลองแกะดูไหม
จะดีเหรอ
จะดีเหรอพี่อนิว
ดีนะ
พี่อยากรู้จริงๆดิเหมือนไหนไข่ไดโนเสาร์เลยถ้าไดโนเสาร์มาจริงล่ะ
ไม่รู้
ถ้างั้นลองเปิด
โอเค
ดูเดี๋ยวหนูไม่เปิดนะ
มาแต่พี่เปิดเอง
ไม่เอา ไข่มันจะแตกนะเดี๋ยวไดโนเสาร์ก็ตามมาหรอก ก็รู้สิสงสัยจะเป็นเช
โอ้
เอานิวจะเปิดจริงเหรอเติ้ลว่า
สเตอร์แมนแน่นอน แต่หนูไม่เปิดเพราะว่า
ใช่ไหม
หนูกลัว
อุ้ย นี่มันลูกไดโนเสาร์นี่ออนิว ของวินนี่นะเอาลองดูสิ เฮ้ย เปิดยากแล้วออนิวต้องใช้พลังแล้วนะระวังเล็บฉีกนะ
ดูเล็บแกะเนี่ย
ออนิวลองดูสิ เฮ้ย ออนิวแกะได้ไหม
เฮ้ย
เอ้ย
ตัวอะไรกันเนี่ย
นี่มันคืออะไรอ่ะออนิว
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ อุ้ยหน้าเหมือนกระปอมกาเลยอ่ะ
มันคือกระป๋อง
กระปอม
อุ้ย
แน่นอนเลยอ่ะ
พี่หมิงน่ารักจังเลยอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าไดโนเสาร์จะตามมาไหมของไหน
อุ้ยอุ้ยออนิวอุ้ยทำไมมันสะเทือนออนิว เฮ้ย เฮ้ย ออนิวเดี๋ยว
อนุอยาก
เดี๋ยว ออนิวได้ยินเสียงใช่ไหมมันสะเทือนใช่ไหม ตายแล้วนะ
อันจะไปใส่หมวกมิสเตอร์ปื๊ดมาสู้
เดี๋ยวนะเติ้ลไปแอบดูก่อนเผื่อแม่เขาตามมา
เลย
ตอนนี้เราต้องเอาน้องกลับเข้าไปในไข่ก่อนเร็ว
พี่อานีจะเปิดทำไมหนูบอกแล้ว
ก็อยากเปิดอะ
จะบอกแล้วอย่าเปิดเนี่ย ใช่หนู ยังไงดี
ตาม
พี่มันเริ่มมาใกล้ๆแล้วเรามาแอบกันเถอะโอเค
เฮ้ยไปเร็วไอเติ้ลว่าไปเร็ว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 
เดี๋ยวมันจะตามมาจับหัวเรา
นี่แหละอะ เฮ้ยเด็กๆซ่อนดีๆหน่อยมาแล้ว ออนิวออนิวทำท่านี้มันก็เห็นเลยสิมันจะไปเหลือเหรอหลบอยู่เสาเนี่ยฮะ ตามหาลูกมันจริงๆอะวินนี่ดูสิ นั่นไงนั่นเห็นไหม เห็นไหมมาหาลูกเขาจริงๆด้วย
เงาไงเนี่ยพี่โอนิวเป็นคนเปิดนะ
ออนิวยังไงอะฮะ ออนิวยังไงออนิวก็ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยพี่หมิงล่ะ พี่หมิงเอายังไง พี่หมิงก็ไม่รู้เหรอพูดอะไรไม่สิลูกพูดหน่อย
เพราะว่า วิ่งหนีสิ
วิ่งหนีไปยังไงเนี่ยเขาอยู่แต่ทำไมเขาตามมาตรงเนี้ยเราก็ซ่อนดีอยู่ทำไมเขาตามมาแย่แล้ว
อันนี้ว่าน่าจะมีใคร
เฮ้ย
แอบเอาไข่มันมาแน่ๆนอนเลย
จริงเหรอนิวมีใครแอบมา
นั่นไงหมิงหมิง
เฮ้ยพี่หมิง
หนูอยากเอาไปคืน
แล้วหนูเอามาทำไมหนูไม่เก็บไว้ที่เดิม
ก็จะเอาไปคืนไง
ก็เขาจะออนิวเติ้ลมีแผนแล้วแหละ
โอเค
ออนิวต้องเป็นคนล่อแล้วนะเติ้ลว่าออนิวต้องล่อเขาไปทางนู้น
เดี๋ยวหนูเป็นคนล่อเองกันได้ไหม
มินนี่ก็จะเสียสละเหรอ โอเค
อันนิวจะเอาไข่มันไปล่อไปทางนู้น
ไม่ได้ออนิวต้องวิ่งไปก่อนต้องให้น้องเนี่ยเอาไข่ไปคืนเขา โอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะพี่ออนิวกับพี่มินนี่มาพี่มิงอย่าพึ่งนะรอตรงนี้ก่อน มา
เอ๊ะ
เลย
รอสิ
เดินไป
แต่ไดโนเสาร์มาทางนี้สิมาแต่
เฮ้ยนายเติ้ลว่ามาแล้วมันกำลังมาเร็วๆเด็กๆเฮ้ยเรารีบวิ่งหนีกันเร็วออนิวไป ล่อไป
น้องหมีรีบเอาไข่ไดโนเสาร์เอง
ไปคืนได้แล้วเอามีเอาไข่ไดโนเสาร์ไปคืนได้แล้วลูกไปเร็วย่องไปย่องไปไปตรงนี้ มาตรงนี้ มาเร็ว พี่หมิงเร็ว ไม่งั้นพี่ๆโดนกินนะเร็วๆเข้าโอ้มีการฟ้อนมาด้วย ไม่เหลือแล้วแหละ เหลือแต่กระดูกเดี๋ยวแบบเนี้ย เอาวางไว้เลยเร็วๆ
พี่กำลังแล่
เฮ้ย
เย้ภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยมาแล้วหนีกันเด็กๆเร็วเร็ว เฮ้ย เกือบตายแล้วไหม่ล่ะวันนิว บอกแล้วที่หน้าที่หลังอ่ะอย่าไปเปิดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะรู้ไหมมันเป็นไข่ไดโนเสาร์เกือบโดนกินกันหมดแล้วไหมล่ะ พี่หมิงไม่พูดอะไรเลยเป็นไรลูกอึ้งกับไดโนเสาร์เหรอ ฮะหนูเป็นอะไรอ่ะลูก
อย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTVด้วยนะคะบุยบุย